กราบสวัสดีน้องที่น่ารักคนครับกลับมาให้ผมกับ Black Desert Mobile นะฮะ วันนี้ครับตัวเกมครับอัปเดตระบบเข้ามาใหม่ให้ครับ ระบบทั้งหมดที่อัปเดตเข้ามาครับ โอ้โหแบบ เจอเขาเปิดแบบอีเวนต์มาแค่แบบครึ่งชั่วโมงครับเปิดอีเวนต์มาครับเขาแนะนำมาครับ คือเอาไปเอายูทูบเบอร์มาท่านหนึ่งฮะ นะครับคือตอนแรกเห็นแล้วแบบเคิร์มฮะไม่รู้ว่าเธอคือใครนะครับ คือข้อมูลทั้งหมดที่ฟังนี่แบบแทบไม่รู้เรื่องนะครับ สรุปเลยนะฮะสรุปเลยนะครับ เธอครับชื่อของนางครับ นางชื่อว่าครับ โมยุนโมยุนซองไม่ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะหรือถ้าใครแบบมีชื่อจริงๆก็ออกเสียงไงแนะนำกันมาได้นะครับ คือนางครับมาเหมือนแบบมามาแบบแนะนำครับว่า Tamer เนี่ยมันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่นางบอกว่าภาษาอังกฤษนางไม่ค่อยดีนะครับคือคือแบบถ้าอังกฤษมึงไม่ดี กูนี่ขั้นยับเลยนะฮะถ้าขั้นนี้คือไม่ดีนะครับ แต่ก็ก็ฟังเคิมๆไปเพลินๆครับ แต่ข้อดีครับของการที่นางมาครับ เกมครับเขาแจกโค้ดมาให้หนึ่งโค้ดครับนะฮะซึ่งครับวิธีการใช้โค้ดครับกดสามขีดเข้าไปนะฮะกด setting นะครับ กดตรง redeem คูปองครับตรงนี้เลยนะฮะอันนี้อันนี้นะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นครับกดคำนี้ครับกด redeem คูปองต่อครับอ่ะกด enter code ก่อน sorry นะฮะจากนั้นครับใส่โค้ดเข้าไปครับ ซึ่งโค้ดที่เราจะใส่เข้าไปครับ พี่จะโพสต์ไว้ให้ใต้คลิปเลยครับ โค้ดฮะคือ Tamer โมยุนซองนะครับ อันเนี้ยโมยุนซองหรือโมยุนซุนอันเนี้ยครับแล้วแล้วแต่ออกเสียงชื่อนางยากจริงๆนะครับแต่นางน่ารักบาดใจจริงๆนะครับก็พ่อบ้านใจกล้าหลายท่านก็ถ้ามีลิงก์ก็โพสต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะตามว้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่โค้ดกันเข้าไปครับ คราวนี้ไอ้โค้ดนี้แจกอะไรครับสามขีดนะที่ใส่มาแล้วยังไม่ได้กดนะครับ กดที่เมลนะครับ มันจะให้อันนี้มาครับ มันจะให้สัตว์เลี้ยง tier ห้ามาเลยครับ คือถ้าใครยังได้ไม่ครบก็ใส่โค้ดแล้วมารับเลยได้ครับ อ่ะ เปิด เปิดเลยก็ได้นะฮะ นี่นี่นะครับ เปิดไปเลยนะฮะจำไม่ผิดมันต้องเข้ามานี้อ้าวไม่ใช่นะครับ อันนี้ปะ นี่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 ไล่ฮะ ไล่ฮะ นี่นะครับ ไม่ใช่ นี่นี่ ขอตัวไม่ซ้ำนะลูกนะ เรียบร้อย ไปไหนวะเนี่ย หาย โอ้โห ซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้แบบใครที่แบบยังไม่ซ้ำก็ขอให้แบบได้ตัวดีอุ้ยเอ้ยแต่ดีอยู่ดีอยู่โอ้ stat จำเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มารับอันนี้ได้ครับ อันนี้คืออย่างแรกครับที่เข้ามาครับ คราวนี้ถัดมาครับ ถัดมาครับ เรามาดูกันบ้างครับว่าหลังจาก ที่มีสาระที่สุดนะฮะ ที่แบบสำคัญสำหรับคลิปนี้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ เราดูบ้างครับ อย่างแรกคืออะไร อย่างที่บอกไปครับ Tamer มันมาใหม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครครับยังแบบ ช่องเต็มครับ เราต้องมาขยายช่องตัวละครก่อนนะครับ มากดที่ตรงนี้ได้นะครับ มากดที่นี่ครับ Miss นะครับ จากนั้นครับ มากดนี่กดนี่กดนี่นะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ มาที่ อี ที ซี นะครับ จากนั้นครับ มาซื้อตัวนี้ครับ กดซื้อป้ายนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ เราต้องตามเข้ามากดใช้เองอีกทีนึงก่อนนะฮะ อันนี้จะอยู่ใน Pearl แน่นอนนะครับ กด use buy นะครับ หลังจากนั้นครับ ถ้าอยากเล่นครับ กด character ออกมาครับ กด to lobby ไปครับ หลังจากนั้นนะฮะ นี่กดบวกครับ กด confirm เข้าไปนะครับ นี่นะครับ Tamer มาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะรีวิวให้ครับว่ามันดีมันเด่นมันด้อยแบบไหนอะไรยังไง ไม่รู้ว่ามาจากเกาหลี มาที่เซิร์ฟอินเตอร์เนี่ย มาเซิร์ฟ global เนี่ยครับ มันโดน nerf อะไรบ้างหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้นะครับ ไม่ไม่ช้าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะรีบจัดการให้นะครับฉะนั้นจบไปครับสำหรับอย่างแรกนะครับสำหรับ Tamer ครับ อันที่สองอัปเดตถัดมาคืออะไรครับ โหมดถัดมาที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ นั่นคือโหมด Black Sun ครับ ถามว่าไอ้โหมด Black Sun นี่มันคือโหมดอะไรครับ ต้องอธิบายแบบนี้ฮะ โหมด Black Sun ครับ มันจะมาที่ map วาเลนเซียนะครับ ซึ่งมันจะเปิดแค่วันอาทิตย์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์นะครับ มันจะเปิดแค่ช่วง สามทุ่มถึง สี่ทุ่มเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถามว่าโหมดนี้มาแล้วเป็นยังไง อย่างแรกเลยครับ ถ้าใครครับคุ้นกับเกมอื่นฮะ มันจะเรียกว่าโหมด Outlaw Mode ครับ พูดง่ายๆคือทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ตามครับ มันจะตีกันเองครับ คือยิงกันมั่วโคตรครับ เพราะฉะนั้นครับในโหมดนี้ครับ ถ้าเราเข้าไปใน map นั้น เราจะตีกันหมดครับ แต่ฮะเราจะไม่ตีแค่คนในกิลด์เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็กิลด์ใครแข็งแกร่งดึงตัวคนอะไรกันก็น่าจะน่าจะช่วยกันได้เยอะนะครับ ในการแบบล่าคนเก็บแต้มอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะลองดูนะครับ แล้วคำถามคือโหมดเนี้ยพอมันเปิดมาครับ แล้วมีโหมดไหนที่ไม่สามารถใช้การได้บ้างครับ ตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเต็มครับ map ที่โหมด Black Sun มันเปิดขึ้นมาครับ เราจะไม่สามารถเข้า Hardroom ได้ครับ พูดง่ายๆคือ Hardroom ของ map นั้นจะใช้งานไม่ได้นะครับ และที่สำคัญครับ โหมดที่เกี่ยวข้องกับการ พี วี พี ทั้งหมดจะถูกปิดครับ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี ไต่ rank หรือว่าจะลงลาโมเนสอะไรก็แล้วแต่ครับ ทุกโหมดจะถูกปิดครับ เพื่อเหมือนแบบให้หลายคนเนี่ยไปเล่นโหมดนั้นกันนะครับ คราวนี้โหมดนี้เนี่ยมันมี mechanism การเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อย่างแรกเลยครับ คือถ้าเราตีครับ เราตีคนครับ ตีคนตายนะครับ สมมุติว่าพี่เข้าไป แล้วเราไปเจอเพื่อนถูกไหมครับ เราตีเพื่อนตายครับ คนที่ถูกตีตายครับ แต้มครับ หรือสกอร์การฆ่าจะเรียกอะไรกันก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ อย่างพี่อ่ะ พี่จะเรียกสกอร์นะครับ สกอร์เนี่ยมันจะหาย คนที่ถูกฆ่าสกอร์จะหายไป สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ และไอสกอร์นั้นน่ะมันจะมาเพิ่มให้คนที่ฆ่าแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหมายความว่าสมมุตินะฮะสมมุติพี่เนี่ยไปไปฆ่าคนพลังหมื่นหนึ่งครับไอคนที่มีสกอร์หมื่นหนึ่งครับพี่ขโมย point เขา สามพัน สามพัน มาเด้งที่พี่ทันทีครับเพราะฉะนั้น mechanism เดียวกันครับในทางกลับกันเลยครับถ้าสมมุติพี่ตายครับพี่โดนเขาฆ่าครับสกอร์พี่ก็จะโดนเขาขโมยไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับคราวนี้นอกเหนือจากการขโมยสกอร์พวกนี้แล้วยังมีแต้มจากไหนโผล่ขึ้นมาได้อีกครับ มาจากการฆ่า monster ใน map นั้นครับคือสมมุติว่าถ้า map นั้นเนี่ยกลายเป็น map Black Sun นะครับเราฆ่า monster เราจะได้แต้มจากการฟาร์ม monster ขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่เชื่อพี่ครับฟาร์มมอนนะที่ลองเล่นที่เกาหลีมานะครับฟาร์มมอนไม่ไม่ไม่ได้เร็วปี๊ดปาร์ตครับฆ่าคนเร็วสุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองนัดกับเพื่อนแบบในกิลด์ดีๆครับแบบว่าจะไปฟาร์มคนหรือจะเมื่อไหร่จะอะไรยังไงลองดูครับลองดูฮะรับรองว่าโหมดนี้มันและหัวร้อนและมีหน้าโลกและมีหน้าเพจกันอย่างกระหน่ำแน่นอนนะครับหลังจากโหมดนี้มาเพราะฉะนั้น ลองไปเล่นดูครับคราวนี้ของรางวัลที่ได้ครับก็ค่อนข้างดีครับของรางวัลเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับตามรูปเลยนะครับแต่ว่าไม่มั่นใจว่ามันจะแลกหรือปรับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวรอของจริงมาก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกันครับว่ามันได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นจบไปครับสำหรับโหมด Black Sun ครับคราวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกมีอะไรครับคราวนี้ครับเป็นสิ่งที่เราทุกคนรอคอยมานานแสนนานนะครับกดรูปบ้านครับเข้าแคมป์ไปฮะเข้าแคมป์ฮะ นะครับน้องไอเรนจะออกมาต้อนรับเรานะครับกดป้ายนะครับหลังจากนั้นครับกดที่ Blacksmith ครับกด craft ครับ นี่นะครับกด Accessory ครับเห็นนี่ไหมฮะอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ของเดิมนะครับดูนี่ฮะนี่นี่นะครับผม ตอนนี้ครับเราสามารถสร้างประดับแดงใส่กันได้แล้วครับซึ่งสิ่งที่ต้องใช้ครับนั่นคือประดับส้มครับจำนวนทั้งหมด สิบห้า อันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่โยนตลาดไปรีบดึงกลับมาครับแต่พี่เชื่อว่าคลิปนี้พอโพสต์ไปของมันน่าจะหมดแล้วน่าจะดึงกันกลับมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมาเก็บแล้วก็มาสร้างได้ครับและนอกเหนือจากนั้นครับ นี่ครับแหวนกิลพวกนี้ก็สามารถสร้างเป็นประดับแดงได้แล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครครับที่ดองแบบแต้มกิลแหวนกิลไว้ที่ยังไม่ได้สร้างเลยแบบพี่คือพี่ดองไปเยอะมากครับตอนนี้ได้ประมาณแปด แปดวงนะครับคือพี่ดองไว้ประมาณแปดวงแล้วล่ะก็เดี๋ยวแบบถ้าได้ประสงค์ประสาทอะไรอีกนิดหน่อยก็น่าจะได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลองลองดูแล้วกันครับว่าแบบเราจะสามารถ craft ทำนู่นทำนี่อะไรได้หรือเปล่ายังไงนะครับมาสร้างกันได้ครับคราวนี้ถัดมาครับนอกเหนือจากประดับแดงนะฮะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับ กดนี่นะครับที่ map นะฮะกดไปครับเห็นคำว่า new ไหมครับคำว่า new ครับที่ South Media ครับมี map ใหม่โผล่ขึ้นมาครับ กดนี่เข้าไปนะครับ map นี้ครับจะ drop ของแดงครับนี่หัวเท้าและมือนะครับเราสามารถมาฟาร์มจาก map นี้ได้ครับโดยที่มัน recommend เนี่ย cp จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ครับ แต่จากที่เรารู้กันถ้า cp ประมาณ แปดพัน ครับจะฟาร์มแบบชิวๆปล่อยแบบโง่ๆเลยไม่ต้องปั๊มยาครับประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ครับคือจะปล่อยสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครประมาณแบบหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆก็ลองดูครับแต่ละตัวไม่เหมือนกันแต่ถ้าเอาชัวร์ๆ safe safe ทุกตัวมาได้ชัวร์หมื่นหนึ่งมาชัวร์นะครับหมื่นหนึ่งบางตัวมาได้ชิวๆเพราะฉะนั้นลองดูครับลองดูแล้วกันครับว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ จบไปฮะสำหรับ map ใหม่และของใหม่นะครับ คราวนี้มาดูแบบสิ่งที่เพิ่ม cp แล้วก็ทำให้เราดันพลังได้ง่ายมากขึ้นครับกดตรงนี้นะครับ กดที่ bonus effect นะฮะ ของเดิมถ้าเราจำกันได้ครับพลังมันจบแค่ cp หกพัน ถูกไหมครับตอนนี้ฮะพลังครับมี เจ็ดพัน กับ แปดพัน เพิ่มขึ้นมาให้ครับคือถ้าใครมี base cp ถึง เจ็ดพัน ตอนนี้ได้ Attack เพิ่มขึ้นมาอีกร้อยหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือ cp Auto บวกร้อยหนึ่งนะครับส่วน แปดพัน เอช พี บวกสามร้อย อันเนี้ยไม่มี cp นะครับพูดง่ายๆคือถ้า เจ็ดพัน cp เพิ่มเพิ่มให้ร้อยหนึ่งนะครับอันเนี้ยคือง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับอันถัดมาครับเป็น Gear Resonance ครับ Gear Resonance ครับถ้าเราจำได้เมื่อก่อนครับก่อนที่มันจะอัปเดตระบบเข้ามาครับมันจะเป็นตรงเลยอย่างเช่นบวกห้ายกตัวบวกสี่ยกตัวบวกสามยกตัวถูกไหมครับตอนนี้มันมีแบ่งให้ทำได้ง่ายขึ้นครับเช่นครับถ้าเรามีครับบวกสาม สามชิ้นหรือบวกสี่ สามชิ้นนะครับจะเป็น stat ตรงนี้นะครับพูดง่ายๆคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นสี่ทั้งตัวแล้วถึงจะได้ stat ก็ได้ครับบวกมาแค่สามชิ้นก่อนแล้วค่อยขึ้นต่อก็ได้ครับพูดง่ายๆคือมันจะมีขั้นกลางครับแบบสามอันเนี้ยสามอันปุ๊บก็บวกให้เลยแล้วอีกสามอันถัดมาก็บวกให้อีกนิดหน่อยอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นมันจะดัน cp ได้ง่ายขึ้นเยอะครับก็ทำแบบพลังตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะดันได้สบายๆชิวๆนะครับสำหรับแผ่นนี้นะครับคราวนี้จบไปสำหรับอัปเดตระบบทั้งหมดครับคราวนี้มาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าอีเวนต์อีเวนต์มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาให้เราบ้างนะครับอีเวนต์ครับอย่างแรกเลยครับกดไปฮะนะครับจะมี Level Up Tamer ครับซึ่งไอตัวนี้เดี๋ยวเขาจะปล่อยออกมานะครับหลังจาก cooldown หมดนะครับมันก็จะปล่อยออกมาว่าเราต้องเก็บนู่นเก็บนี่ทำนู่นทำนี่อะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับแล้วเขาก็จะมี live stream มีนู่นมีนี่นะครับเราก็ไปสามารถติดตามได้บางอย่างเขาก็จะบอกมาก่อนใน live stream นะครับแต่ถ้าพี่มีเวลาเราได้ฟังก็ถ้าเจอเดี๋ยวจะมาบอกให้แล้วกันนะครับว่าคือมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับคราวนี้จบมาครับอันถัดมาครับอันนี้เป็น login ธรรมดาครับอ่ะ get reward ไปก่อนเลยนะฮะคือถ้าเรา login ครบทุกวันทำครบทุกวันครับมันก็จะแจกของครับ ห้าสิบ ครั้งถามว่าแจกอะไรนะครับ นี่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 นะครับ แจก main weapon เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ ลองมาโดนกันได้ครับ ห้าสิบ ครั้งไม่ยากไม่เย็นแน่นอนครับ มาโดนกันได้นะครับ อันถัดมาครับ อันนี้อีเวนต์ไต่เชือกครับ วิธีการทำไม่ยากครับ เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ทุกครั้งครับที่เราแบบทำนู่นทำนี่ครบครับ มันจะให้ตั๋วมานะครับ แล้วพอได้ตั๋วปุ๊บ เราก็เข้าไปเล่นเกมนะครับ พอเราเล่นเกมปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะเข้าใจอะไรไม่ยากเย็นนะครับ ก็ลองมาแบบมาเล่นดูนะครับ รางวัลที่ดีที่สุดเป็นนี่เลยนะครับ ดีที่สุดนะฮะ ก็ที่แบบโอ้โห มีออร่าเยอะแยะพุงพิงพุงพิงนะครับ ฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ ดีกว่าไม่ได้นะฮะ ดีกว่าไม่ได้นะครับ ก็อย่าพลาดครับ อันนี้อันถัดมาที่สำคัญอีกอันนึงครับ แนะนำมากครับ เขาเป็นระบบที่ดันให้คนมีกิลเต็มที่เต็มขั้นเต็มสูบแล้วนะครับ อย่างแรกครับ คือถ้ากิลเนี่ยสามารถแบบยึด node tier หนึ่งได้ tier สองได้ tier สามหรือครองปราสาทได้นะครับ มันจะมี guild bonus ให้นะครับสำหรับกิลที่ชนะนะครับ ก็คือประมาณคูณประมาณ ห้า เท่านะครับเขาบอกประมาณแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับลองมาดูแล้วกันครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วนนี้อีเวนต์ก็เป็นอีเวนต์แบบเดิมๆนะครับ login นี่ก็ยังไม่หมดนะครับ เราก็มาลองมาทำมานู่นมานี่กันได้นะครับ คราวนี้ที่สำคัญมากกว่าอีเวนต์ที่แจกทั้งหมดครับ นั่นคือครับเขาจะมีอีเวนต์แจกของรายวันครับ ซึ่งแต่ละวันจะแจกของดีมากนะครับ ดีมากแบบดีสุดๆเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่โพสต์รูปให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าวันไหนมัน drop แบบไหนแล้วก็แจกอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งวิธีการรับครับ ไม่ต้องทำใดๆทั้งสิ้นครับ ของทั้งหมดครับจะ auto ฮะเข้ามาที่จดหมายของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แค่ login นะครับ แล้วจากนั้นเข้าไปรับครับ และก็ได้ของพวกนี้มาใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืม login กันแล้วนะกันนะครับ ก็คลิปนี้คงจะสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมครับ หาเพื่อนหากิลได้แล้วนะครับ ลองหากิลอยู่ Discord ดีๆ คุยกันดีๆนะครับ แล้วก็จะได้ไปลุยโหมดพวกเลซันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปก่อนด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ